ฮัลโหลทดสอบทดสอบเช็คฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบทดสอบ ฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลทดสอบทดสอบฮัลโหลทดสอบทดสอบ โอเคเนาะพี่เดียเนาะ นะรุ่นนี้จะมีไมค์ลอย2ตัวนะครับยี่ห้อโปรพลัส แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ในตัว นะครับ จะมีแบตเตอรี่ในตัวสามารถใช้แบตรถยนต์ได้นะครับ แล้วก็ ชาร์จนะครับไฟบ้าน จะมีไมค์ให้2ระบบนะครับก็จะมีไมค์ รูไมค์สาย1รูแล้วก็รูไมค์สายเอาไว้เสียบกีตาร์อีก1ช่องนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับอันนี้ก็จะมีบลูทูธมี USB นะครับแล้วก็สามารถต่อเข้ากับพวก โทรศัพท์หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยหรือก็เอาไปลิงก์พ่วงกันอย่างนี้ก็ได้ นะครับ มีคู่ด้วยนะครับ ส่วนไมค์ลอยนั้นได้ไกลอยู่ประมาณ30 เมตรไม่เกินนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณพี่เบียร์ด้วยครับ